สีสวยๆเลย
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำยำปลาหมึกนะครับ ทำอีกรอบนึงนะครับ เราจะทำอะไรก่อนเนี่ย
ไม่ใช่มีลูกเขียง
อุปกรณ์เตรียมพร้อมแล้วนะครับ
เขียง
อันดับแรกทำอะไรก่อนเนี่ย
ไม้อะเขียงที่มันเป็นไม้อะ
ซอยปลาหมึกก่อนนะครับอันดับแรกคิดไม่ออก
ไปไหน
อันนี้หมูนะครับใส่หมูก่อนเข้าไปเทหมูสับ
เขียงที่มันเหมือนไม้อะ
ลวกหมดแล้วนะครับหมูสับ
อยู่ที่หั่นผักพี่เอาให้น้อง
ใส่หมูสับแล้วก็ซอยปลาหมึก ซอยยังไงเนี่ย
เขียง แล้ว
ซอยปลาหมึกนะครับ ซอยตามที่ต้องการให้เอาคำใหญ่คำเล็กก็ได้
แล้วเอาไว้ใส่
เอามาใส่ไว้ไง
ให้ป้าเอาไว้ทำนี่แหละ
อะไร
อยากกินปลาหมึกเหรอ
อยากกินก็หยิบเอาเลย กินปลาหมึกก็ได้กินหมูก็ได้อยากกินอะไรก็หยิบไปเลย
ห้ามทิ้งนะห้ามทิ้งนะ
กินหยิบออกมากินห้ามทิ้งนะครับเอาทิ้งโดน
มากินกับคนมากินข้างหลัง
แม่
ครับ
ก็
นี่ครับ
อยากกินเช่นด้วย
โอเคเดี๋ยวแม่เอาให้ เช่นพ่อใส่พริกกินไหมล่ะ
ไม่อยากใส่พริกอ่ะ
กิน หนีสิไม่ต้องบังพ่อพ่อจะซอยปลาหมึกเนี่ยบังกล้องทำไมเนี่ย นี่นะครับซอยตามที่ต้องการนะครับปลาหมึก วิถีแบบบ้านๆนะครับทำกินแบบบ้านๆพื้นๆ
นี่อย่าบังพ่อ
บังเลย
เห็นอยู่ไหม
นี่นะครับซอยตามที่ต้องการขนาดของปลาหมึก
อย่าบัง อย่าบังแขนพ่อ
เจมจี บังหมดเลย
จริงๆเนี่ยยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุเลยเนี่ย
哦，
จริงๆเอามือไปบังทำไมเนี่ย
这个跑他嘞，老陈，老个玩意。
ทำยำปลาหมึกอะ ไม่ต้องเอามือไปบังสิยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุเดี๋ยวจะโดนละ
น่ารัก เอาละ เย้
ประมาณนี้
เนี่ยเอาแย่เข้าไป
จะเอามือแหย่ทำไมน่ะ เอาบอกลูกเธอสองคนให้ซนอะไรขนาดนั้น
บายบาย บายบาย
เดี๋ยวพ่อจะบัฟให้วัน
ดูสิมันเอามือไปปิดกล้องข้างหลังแล้วมันดูข้างหน้าเนี่ย
มด พ่อจะบัฟให้
มา
ซน
ข้างนี้บายบายเลย
ซนเดี๋ยวพ่อไม่รักแล้วนะ
พ่อเมื่อกี้ข้างหลังที่บายบายเลย
เหรอ
ใช่ไหมบายบาย บายบาย น้องลองบายบายสิ มา บายบาย
จะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะโดนละสองคนเนี้ย
แล้วไม่ได้บังกล้องเลยมือที่มือไม่ได้บัง
ต่อไปก็หอมหัวใหญ่นะครับ
没看我们的钱都来了，
เนี่ยตายนี่หมดตัว
我找对他对。
นี่ไปเจอ
ก็คือมันจุกไปก็
หอมหัวใหญ่ใส่ลูกเดียวหรือว่าสองลูกมา
แล้วแต่
แล้วแต่ใช่ไหม
แล้วแต่พ่อเลยถ้าจะเป็นคำ
แต่พ่อเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่ เปล่า
ใส่ลูกเดียวหรือสองลูกเนี่ยสองลูกเหรอ
สองลูกก็ได้
ลูกเดียวเหมือนมันน้อยไป
โอเค
มีนี้ก็คมเกิน อย่างนี้สิพี่มองไม่ต้องบังกล้องสิ
ไม่ได้บัง แค่ดู
อันนี้นะครับ ใส่หอมหัวใหญ่สองลูกนะครับ
ยองจะมองไม่เห็นพี่มองเลย ยอง ยองมองยองไปยืนสิ ไม่จะไปยืนดูสิ
มาเผื่อฝักยาวพรุ่งนี้มีเขือ
ยองเห็นใช่ไหม เห็นไม่เห็น
เห็น
เห็นตัวนี้ไหม
เห็น
ไหน นี่เราไปดูสินี่เราไปล่างสิ
พี่มุกเราไปนั่งสิต่อไปก็มะเขือนะครับ
ไม่ใช่แบบนั้น จีไงถึงว่านั่ง
หอมหัวใหญ่สองลูกมะเขือก็สองลูก
ใช่เอามานี่มานี่
เราชอบกินเหรอ
แบบจอแบบนี้
มะเขือสามลูกก็ได้
แบบนี้
เอาหมดเลยก็ได้
หมดเลยมีสี่ลูกก่อนนะ
ยองมา
มะเขือสี่ลูกปลาหมึกสี่ตัว
ยองมา
มะเขือมะเขือ ซอยตามใจชอบ ชอบแบบไหนก็ซอยแบบนั้น
เอาเลย ที่ไม่คม ล้างนี่ให้เนี่ยนี่คมมากนะอันนี้คมมาก
เหรอ
ยองลองหน้าดูสิ
อันนี้ไม่คมเลย
ไม่จริงแล้วไม่
โอ้อันนี้คมกว่า
ไม่รับแล้ว
ใส่มะเขือสี่ลูกเลยนะครับโอ้โหชอบกินมะเขืออันนี้
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นอะไร
อะไรไม่เห็น ไม่จินแล้วเป็นเสียงพี่มองไม่
ต่อไปก็
เห็นถุงดำ
อันนี้เขาเรียกว่าหอมเลย
หอมต้นหอม
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ใส่แค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ใช่กุ้งใช่เยอะ
ใส่หมดเลย
หมดเลยเยอะเกินเปล่า มันจะได้หอมๆใช่ไหม ซอยกุ้งช่ายนะครับ
ต้นเดียว
ซอยตามที่ต้องการ
ต้นเดียวไม่ใช่
ผักชีฝรั่งหนึ่งต้นใหญ่ๆ ต้นเดียวก็พอแล้วก็สองต้น
ใส่หมดเลยก็ได้
หมดเลยเหรอสองต้นนี่เลยนะสามต้นเลยนะ
อ๋อ
ตีต้นเลยก็ได้นะ
โอ้โหใส่เยอะขนาดนี้ ยำสูตรอะไรวะเนี่ย
เครื่องเยอะ
ยำสูตรอะไรใส่ผักชีฝรั่งเยอะขนาดนี้กินได้ไหมเนี่ย
ๆเอา
ได้ดิ
ไม่เห็นที่เขาขายเหรอ
เขาขายเขาก็ใส่เยอะอย่างนี้แหละ
อันนี้เราทำกินเองนะฮะเรากินแบบเครื่องเยอะๆเราเน้นเครื่องนะฮะ
เครื่องเยอะๆเราจะกินเครื่องให้หมดเลยเราจะกินเครื่องให้เยอะๆ
เน้นแบบเครื่องปรุงอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย นี่นะครับ
เอาพริกด้วย
เยอะๆเลยเนาะพี่เนาะ
ได้พ
แม่
หอมสะระแหน่
ริกหมดเลย
เดี๋ยวไข่เจียวแล้ว
โอเคเดี๋ยวแม่ทำให้ ไข่เจียวไปเอากระทะมาเลย
มาที่ไหน
เอามาไม่ได้
ที่ไหนอ่ะ
อันนี้มา
อันนี้ก็คือต้มหอมของบ้านเราภาษาเหนือเขาเรียกต้มหอมภาษากลางต้มหอม
อ๋อ ไหนอ่ะ
ภาษาเหนือหรือว่าภาษาใต้เรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ
ก็หอ ภาษาใต้ชื่อว่าต้นชา
พอดีมันนานแล้วมันเริ่มเน่าละเริ่มไม่ดีละ
มันคื อต้นชา ต้นชา
นี่ไข่เจียวมาเลย
ชื่อว่า ต้น
จานมาจาน
ชา
เอาถ้วยมาไข่เจียวเลย
ต้นชา
ได้ได้ครับ
ตบมือกัน
แล้วก็ตัวโซ่หรอ
ยัง
แล้วก็มือก็จะตบมือกัน
หากเราลอง
ต้นชา
จะใช้สองอันพอไหม
สบายจงตมพัน ไม่ได้เรื่อง
นี่นะครับต้นหอมเราก็ เน่าๆหน่อยเนาะ พอดีของมาไว้นานละ
เก็บสิ
ใส่ต้นหอมเข้าไปจบข่าวต่อไปก็ตำพริกนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวอันนี้เส้น วุ้นเส้นของเราเมื่อกี้เราไม่ได้อันนั้นนะครับเราขอซอยก่อน
ไม่ได้ตัด
เมื่อกี้เราไม่ได้ตักเราขอซอยวุ้นเส้นกันนะ วุ้นเส้นก็ลวกมันเรียบร้อยนะครับ โอเค
ใส่ให้หมดเลยบนเส้นอ่ะ
วุ้นเส้นก็ต้องใส่ให้หมดอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงพี่มองเอ๋ย
ใส่พริกให้หมดเลย
มาอยู่ข้างหลังพ่อสิ
อะไร จะให้ทำอะไร
พูดด้วยสิ หลบอย่างนั้นใครจะไปเห็น
อะไรอะ
อันนี้เขาเรียกวุ้นเส้นอะไร
ปูน
วุ้นเส้นลวก
มันเส้นเล็ก
เส้นเล็กเหรอ
ใช่
วุ้นเส้นไม่ใช่เส้นเล็ก
เย้ที่เห็นพี่ลงแล
อ้าว
มะนาวด้วย
้ว
เอานี้ไปไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวหั่นมะนาวก่อนเนาะ ต่อไปก็คือตำพริกนะครับ ใส่พริก
ต้องใส่น้ำตาลปี๊บนิดนึงด้วยป้า
เอามาครบๆก่อน เอาใส่พริกเอากระเทียมมาด้วย
ไข่เจียว
ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับอีกนิดหนึ่งตามที่ต้องการนะครับ
เนี่ยกระเทียมให้พ่อ เนี่ยกระเทียมให้พ่อ
สีน่ากินจังเนาะ
เอาเกลือด้วยกระเทียมอย่าไปต้องบังกล้องสิอยู่ข้างๆประมาณนี้นะครับแล้วแต่คนชอบ
แม่ใจเหรอแม่ น้ำได้ไหม
เกลือซี
ได้สิ
เอาถุงเกลือมาซี
ตังเยอะตำเผื่อด้วยนะ
โอ้อันนี้ตามแค่พอดี เดี๋ยวค่อย
โอ้น่ากินจังแม่
ชูรสนะครับยิ่งเยอะยิ่งนัว
เจ๊อร่อย
เนาะ
ชอบใส่เยอะยิ่งเยอะยิ่งอร่อย
ชูรสไม่เห็นเขาอ่ะยิ่งเยอะยิ่งนัวเนี่ย ไอ้พวกนี้เขาอะไรแล้วซอยจุนี่เขายิ่งใส่เยอะอีก เป็น 2-3 ช้อน1 2 ช้อน
เอาวาง
เดี๋ยวจะมีเอาถ้วยมาเลย
ได้
นี่นะครับทำกินแบบบ้านๆนะครับ
ได้แม่
เอาถ้วยมาเลย
โอเค
นี่ยังไม่เน่าเลย ยังไม่ปวดเละทำให้เละๆครับ
แม่
พอดียัง
มาไม่ตักข้าวมา
ยังไม่หมด ยังช้อนด้วยเนาะ
ทำแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ
พอไม่พอ
เนาะ
พอไหม
ต่อไปก็น้ำปลาไปไหนเนี่ย
มาเลย
ไม่ได้แม่เทเลย
ใส่เปล่าด้วยหอม
น้ำปลาก็
หลังกินอยู่ไม่กินมากินอีก
กะเอาเองนะครับไม่มีสูตรนะครับ
อร่อย
น้ำมะนาว
เธอเอาใส่นะเหรอ
ก็ใส่ในนี้
ไม่ไหวแล้วก็ใส่อะไรลงไปบ้างแล้วอ่ะ
ยังมีไป
อันนี้อู้ก็เงินเขาจะ
พี่ทำไมไปกินในบ้าน
กูเตาผัดกะเพราเหรอ
ก็ดี
หนีสิอันนี้จะพอดีนี่เลยหนีเลยไม่ต้องบังสิบังกล้องถ้าไม่เห็นเลย
เอาไป
นี่นะครับวิธีบีบมะนาวนะครับ
แม่ เอาไปเลย อย่าบังกล้องที่ใช่ไหมเอาไปเลยมันลีเข้าปาก เลื่อนว่าง มันเข้ากู เด็กเลยกัน
นี่นะครับวิธีบีบมะนาวแบบไม่ให้มันขมนะครับ
บอลเขาไหวใจ ว่าเขาใส่ใจ
หนึ่งลูก ชอบเปรี้ยวๆก็ใส่2ลูก3ลูกเราใส่2ลูกเพราะเราชอบเปรี้ยวหน่อย เราช้อนมาสิพี่มงเราจะชิมซิว่ารสชาติโอเคยัง
เอาช่องมาจีช่วยพ่อ
แม่ช้อน
ให้มะนาวก็มีอ่ะ
ช้อนเอาไปชิมที่
พ่อ ให้มะนาวก็มีเมล็ดอ่ะ
มะนาวก็ต้องมีมันเล็ดสิ
อ๋อ มะนาวใช่ไหม
ก็อร่อยอ่ะ ใครกินเผ็ดได้บ้างเนี่ย
พี่หมู
พี่มงกินได้เหรอ
ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็ช่างเลย
ได้ไม่ใช่ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างกินเลยใช่ไหม
หิวอยู่
นี่นะครับโอ้โห สูตรบนดอย ช้อนมาสิ
เปรี้ยว
เผ็ดใช่ไหม
สุดยอดเผ็ด
เผ็ดใช่ไหม
ใส่เกลือหน่อย น้ำปลาก็ใส่ไปแล้วนะครับ
จะบ้าเหรอ บ้าเหรอ ใช่พ่อมึงดื้อ จะบ้ายังไงช่วยแม่ ตอนนี้เทปที่
ขออะไรมาคนหน่อยสิ
ช้อน ไม่คนพริกเหรอ พริก
เอา จะตำพริกทำอะไรก็ตำเลย มาเดี๋ยวคนนี้
โยtrong mà nó cho con thử tàu vừa.
ล้างสิ
พ่อขี้โมพ่อขี้โมพ่อขี้โมใช่ไหม
กินข้าวเลยกินข้าว
อะไรเนี่ยพ่อไม่ได้ทำอะไรเลยพ่อกินโมละ
พ่อขี้โม
พี่มงไม่ต้องบังกล้องสิมาอยู่ข้างนี้
ใช่แม่
อยู่ข้างนี้
ใช่ไหม ใช่ไหมแม่จะอยู่ข้างๆเลยพ่อขี้โมใช่ไหมแม่ ใช่ไหม
ไหนชิมสิ กินแล้วก็พูดดังๆเลยว่าอร่อยไม่อร่อยชิม
ไปปีนะ
พูดแล้วมองกล้องด้วยมาฝั่งนี้ ชิมเลย
มันก็ชิมสีพ่อเป็นคนทำ
เราว่าพ่อทำให้พี่มงชิมแล้วพี่มงก็บอกที่กล้องเลยว่าอร่อยหรือไม่อร่อยไง เอาชิมเลย จับเลย อร่อยไหมพูดดังสิ
อร่อย
อร่อยทำไงทำมือไง
มาเผ็ดนะ
เผ็ดไหม
มาเผ็ดนะ
เผ็ดเหรอ
ใช่
ชิมดิ
มาเผ็ดนะ
ชิมเส้นนะครับ
这叫个馍。
มันเผ็ดไหมพ่อ
สุดยอดเนาะ
มันเผ็ดไหมพ่อ
รสจัดไหม โอเคแล้วเนาะ น้ำปลาเหรอ
มันเผ็ดไหม
พอแล้วเดี๋ยวมันเค็ม มันเน่าอีกไหม ใส่มะนาวอีกเหรอ
ใช่
โอ้โหไหนบอกว่าใส่มะนาวขนาดนั้นเขาจะทำได้
ทำไมล่ะบอกแล้วไงว่ามันเผ็ด
สุดยอดมากเลยเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เดี๋ยว
ทำน้ำหน้าว่ามันเผ็ดว่ะ นี่กินของตัวเอง ยังไม่ได้ดูโทรศัพท์นะแต่เพิ่งจะเอาโทรศัพท์เอาไปซ่อน เอ้า
เขาเนี่ยตัวตะกี้หรอ
อืม
เขาเนี่ยตัวจะ
ไม่ใช่
ไม่รู้
你都给。
เอาเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยตัวตะเกียวเนี่ยยังไงแต่ตัวเรา
น้อย
เขาอี
งั้นเอานี่ไป
ตัวเขาเนี่ยตัวตะเกียว
เขาอย่าไปตัวเองอย่าชอบไปอ่ะ ไปกินได้เขาอย่างเงี้ยเชื่อสนใจ
เย้เลย เราชนะทำ ภารกิจ ได้
สุดยอดมากเลยครับ
แบบก็มือแบบ ยังไม่ลงท้องเลย
เหรอ
ใช่ แบบ อันนี้มา แบบคอ แบบนี่แบบ อันนี้ เรามาแล้ว
โอเคแล้วนะครับสำหรับยำปลาหมึกในวันนี้นะครับ
เอาไปให้พ่อดิ